สอมยังหนึ่งหนึ่งบานนี้
นับอีวินกำลังเล่งเล่งนับอยู่
คือคักแต่นะครับพุ่นนะ เห็ดระโงกอ่ะหนึ่งหนึ่ง ไหลมาจะพีเลยหนึ่งหนึ่ง
เห็ดระโงกจ้าพุ่นจูบักน้อยหนึ่ง โอ้ย
เนี่ยเบิ่งพุ่นเบิ่งเอาเห็ดระโงกแล้วแม่นเห็ดหยังนั่น
เอาเห็ดปวกฟ้าน
แม่งเป็นกินเอา
อือเห็ดปวกฟ้านจ้า
ครับ
นี่
แค่นี้แหละครับ
โอ้ย
นี่อย่างละหนึ่งหนึ่งพุ่นอีกนะครับ
คักบ่อืมกระตาหนู
เริ่มเห็นละโงกเนาะหนึ่งหนึ่ง
มี ไป
พุ่น เอา
โอ้ย
นี่ดิ
นี่เห็นตัวนี้บ่เห็นจังไดค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อพี่น้องมาพอกับหลงหนึ่งกับไอวินเนาะจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพอกับบ้านวิ่งกองหนึ่งในเสาร์ที่อะไรน้องหนึ่งวันนี้
ในเสาร์ของวันพฤหัสบดีเนาะจ้าตรงกับวันที่ยี่สิบห้าจ้าเดือนกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า
วันนี้เข้ากับมาพอกัน อยู่ป่าสำนักสงฆ์น้องจองให้นะครับผมเขตบ้านน้องแปนหมู่สามตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับหลังจากเมื่อวานไปหานอโจดแล้วก็ได้เฮ็ดละโงกน้ำนองหนึ่งเนาะ
จ้า
มื้อนี้ไปลุ้นกันเบิ่งนะครับสิได้สิมานเฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้นะครับเนาะ
ไปจ้า
เริ่มต้นเข้ามาก็ใต้สำนักสงฆ์น้องจองห้องให้แล้วครับมาเบิ่งเฮ็ดก่อแดงใหญ่นะครับ หลังจากเมื่อคืนฝนก็ตกหนักคือกันนะครับ อิทธิพลของพายุสลากานะครับเพิ่นว่านะครับ พอแล้วบ่น้องเนึง นี่นะครับ ก่อแดงใหญ่ เฮ็ดหยังมาหนึ่งหนึ่ง
เห็ดระโงกจ้าพุ่นจูบักน้อยหนึ่ง
นะครับสองตูม นะครับ
โอ้ยจุ่มใหญ่เลยจ้ะ โอ้ยคุณน่ะ นี่ข้าวพวกนี้ใส่ขึ้น ที่แมงกิน อืมน่ะ หาเครือใหม่ ยังหัดหมูอยู่ สองจูมแบบมองนี้
ทางนี้บ้าน
เห็ดผึ่งดำจ้ะ
ตัวนั้นบ้าน
ตัวนี้แดงหนาจ้ะ นั่นไอ้วินผึ่งดำนี่ เนี่ย
ทางนี้บ้าน
กอใหญ่จ้ะ อืม
เห็ดย่างลงหนึ่งบาน
เบิ่งของงามอีกแล้วละงูงามเลย
น้ำบาดินทรายนี่นะครับ
โอ้ย สามจะอยู่นี่
จุ่มใหญ่แห่งครับพี่
พุ่นน่ะ
ละโงกสีส้มมาลงหนึ่ง
เนียนจ้ะ แล้วมาเอาเห็ดกอใหญ่
จุกก็แดงแกงหวาน
พุ่นน่ะ โอ้ยคือเป็นมามืดคักแท้
นี่ครับ
อืม ถ้าพี่อีกไอ้วิน
ส่วนบนตรงนึง
พี่พี่นั่นคือกูงาม
นี่น้ำต้นกอนี่แหละนะครับเห็ดกอใหญ่นะครับ
อืม ใช่ละ
สอมยังตรงนึงบานนี้
นับไอ้วินกำลังเล่งเล่งนับอยู่
คือคักแต่นะครับพุ่นนะ เห็ดระโงกสีสมนะครับพุ่น
สีเหลืองเลยไอ้วินตัวนี้
สีเหลืองมันหนึ่ง
ตัวนี้สีส้มนี่ตัวหนึ่งนึงเก็บมานี่เป็นสีส้มนี่
แม่นบ่
คือเหลืองคือกันบ่
อ่ะยายไปพี่นะครับ ทีละ
เฮ้ยถึง
อ่ะหนึ่งหนึ่ง ไล่มาจะพี่เลย
ขาเด่งอยู่
<laughs>
เล่งบเก็บได้นี่เนาะ
เออหมูเห็ดปวกคือกันนะครับ
โอ้ยพอเป็นหมูเลยไอ้วินเอ้ยดีเนี่ย ตัวนี้อยู่ใส่ราคาเพิ่น คือสิอยู่เลิกแต่
ว่ามีดใหญ่อย่างนี้
อืมมีหน่อยก็ได้นี่ดิ
อาจจะสานี่ได้ครับเพราะว่า ฝนเล็งแห้งเพิ่นอยู่ลึก
ดินหัดเนาะ
แมน
หากใหม่ก็หัดเนี่ยจ้ะ
หัก ไม่กลายเลยนะครับ แต่ว่ารถมอเตอร์ไซค์ก็เห็นเลาะหลายอยู่เลยครับมื้อนี้
โอ้ยไอ้วินว่าแต่ยังมอเตอร์ไซค์ ผมนึงยางมาหันตกใจเพิ่น
ทีม
เพิ่นมาเงียบๆเนาะ เพิ่นบ่ปากแก <laughs> ก็เลยตกใจ
หาอยู่หากินนะครับยามนี้ก็ บ่มีเวียกมีงานหยังเนาะ
เงียบจ้ะ
เขาก็กำลัง ออกห่วงนะครับบางหมองกาสิเกี่ยวเราบ่จักนะครับ
เกี่ยวแล้วก็มีอยู่ดอกไอ้วิน
ท่านสิเกี่ยวใส่ผ้าอยู่ก็หาหมองตากหมองว่างดีๆนะครับ ตัวนี้ได้บ่น้องหนึ่ง
ได้อยู่นั่นแข็งดีอยู่
หมองนี้ปล่อยไว้หลายเทื่อเลยเด้ครับนี่
จังว่าเพิ่นออกหลายคือเก่าบ่จักเอง
นี่ก็ล้วนแล้วสปอร์เพิ่นหรือว่าเมล็ดพันธุ์เพิ่นนะครับ ก็สิอยู่ใต้ดอกนี่แหละ หักขานะครับวิธีเก็บดอกบานเลือดท่านได้ มีวิธีเห็นต่างกับคอมเมนต์มาบอกได้น้องหนึ่ง
นี่จะเอาจุ่มเพิ่น
สำหรับดอกบานนะครับ
สวยงามจังเลย ออกได้หลายหมองค่ะอยู่หน่อยวินเนาะ
นี่นะครับ มีหลายขีดยุ่งมือนี้ ขนาดเลื่อมเข้ามาก็เห็นเลยนะครับ
ถือว่ามันอยู่เนาะ อ๋อ
จะมีบานสีขาวบานแข็งดีวะ
แข็งดีอยู่อย่างจูมมาเนาะเนาะ
เอาไปปนครับ
สีเหลืองเรือจูมเด้อไอวินมันนี่
หมูขาวแล้วก็
ก่อใหญ่จ้ะนะ
อีกนะครับ
อืมก่อใหญ่จ้ะ มาไอวินมา
ใจเนี่ยนี่
ดู แม่ กระตาน้องนึงกระจองเฮ็ดไปคือกันเฮ็ดก่อ
เห็ดกอคือกันนี่วะ
นี่ มีอีกนี่ห่อลงมาอีกน้อยนึง
เห็ดทานเห็ดนาแลเบิดแล้วก็มื้อนี้เริ่มเห็นละโงกเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
เริ่มเห็นตะวันแล้วครับในป่านอโจด
ก็เลยเขามาส่องเนาะ
แต่ว่าเห็ดกอนี่เพิ่นออกเรื่อยๆอยู่ดอกน้องหนึ่งกันเพิ่นได้ออก
แม่นคันพูดว่านี่ก็ซ้ำเหือเรื่อยๆ
แม่นทางพุ่นบ่วันเห็ดกออีก
เวียจะข้าวก่อนในวิน
เต็มกำเลยเด้อน้องหนึ่ง
ทั้งพี่อีกทั้งพี่อีก
จูมเพิ่นนะครับ
ไอ้วินน่ะมีจักดอก
ดอกหนึ่ง โอ้สองเพิ่นตัวนี้
บ่แม่นสองยังอีก ว่าหันน้องนึงก็เห็นดอกเดียวคือกันน่ะ นี่ดิ
พุ่นอีกบ่
จ้ะโอ้ยตัวนี้
อยู่ในเหอะใหม่บ่น้องนึง
นางเอกตัวนี้คืองามแท้ ตัวน่ะ
นะครับ
ใส่ละขา
เต็มกำมือแห้งนะครับ
โอ้พุ่นน่ะ อีกอีก
นี่ครับ นี่ครับ โอ้ลายดอกอยู่ในห้องนี้นะ
นี่จ้ะ
เริ่มเห็นหมูใหญ่แล้วครับแล้วงูก็หมูใหญ่อยู่ได้เนาะ
จ้ะ เห็นแต่ดอกจูมเพิ่นบ่ฝุ่นดอกบานบักไงหนึ่งสองดอกพุ่น
เฮ้ย
ตัวนี้จูมอยู่นี่ นี่
จัดการรถน้องหนึ่ง อย่าลูกคำดน
จัดการเลย ให้ลูกให้บายแน่บ่ได้มาหาดนละเฮ็ดเจ้า
เพียงมันจะใจมานี่เสดือดไปอีกเด้
โอ้ยไปนี่จากไอ้วินเลยเนี่ย
เพราะว่าผมแต่ละหมองนี่คนก็หูร้ายกันนะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจะแล้วแต่สิไปขอเพิ่นเนาะ
แม่นแล้วจะไปสิเข้าก่อนนะครับ เข้ารุ่นก็เล่ม มานี่น้องหนึ่ง
ยังแต่ต้นเป็นเนาะ
เบรกรถหัวซักคือกัน
เฮ็ดคือสิได้แต่ปนเห็ดแท้เกียงใหญ่เนี่ย
ได้ดอกหนึ่งบ่
ใส่อยู่ดอก
ปน
ปนอย่างเดียว
ก็สิขี่รถแวะไปเรื่อยๆนะครับน้ำหุ่มเคยได้เคยหมานนะครับ สำหรับท่านที่มาเบิ่งใหม่กับวิธีการหากับสิแนวนี้แล้วนะครับ พออีกวันหนึ่งทางนี้
ขออยู่พี่
บางหันก็เฮ็ดละโงกข้างทางบ้านนี้
ตัวนี้ โอ้ตัวนี้บ่ได้ไปเอาตัวใดพุ่น
ก็วะ
แม่
ครับ
จ้ะ
ที่นี่บ้าง
เห็ดผึ้งไข่จ้ะ
เป็นใคร
ผึ้งไข่จ้ะ ตัวนี้แดงนะจ้ะ
แดงนาขายาวๆแดงนาหนาซ้ำนะครับตูมก็
กอใหญ่เด้นี่พี่
มันเป็นแดงนาบ่
บ่ อี
ยอดใหญ่เป็นบ่
แม่น
ตัวนี้ได้น้ำหนึ่ง
ดำจ้ะ
หรือว่าเพิ่งทานนะครับ เพิ่งดำแล้วก็
กอใหญ่จ้ะ
เงาบากข้างทางนี่หนึ่ง
ละโงกเหลือง
เงาบากหน่อยนะครับ
มากำผาอะไรเนี่ย
ยากระเป๋าหมูเพิ่น เนี่ยเบิ่งผุนเบิ่งเอาเห็ดละโงกแล้วแม่นเห็ดหยังนั่น
โอ้เห็ดปวกฟ้าน
นี่นะครับ เห็ดปวกฟานหรือว่าปวกแดงนะครับนี่ครับ แมงเป็นกินอิ่มแล้วล่ะ
คือมินิไทยวิน
<laughs> โอ้ตูมงามอยู่เลยนี่
สามดอก
ตัวนี้ก็กำลังงะแข็งอยู่
แข็งดีอยู่
เมื่ออยู่ป่านอนโจดยังเป็นตะพอนะน้องหนึ่ง
อุ้ยหลุ่นจนหวา
ปอดจะเฮ็ดปวกดอกเดียว
คุณน่ะ สามดอกแข็งๆอยู่เนาะ
ไปหาบางอีกนะครับพ่นมันเคยออกเนาะปวกฟานแล้วก็
กอใหญ่จ้า
อีกหนึ่ง
ทั้งทั้งพี่อีกไอ้วินฟังนั้น
จะ ยังพูดอีกว่าเดี๋ยวจะพาขึ้นไปทางข้ามเต็นพลบาล
อุ้ยข้ายังหน่อบานนี่
เป็นจะมีบ่ทางถึงพุ่น เห็ดเพิ่งไข่กันจึงขึ้นไปถึง อ่ะนะครับบานขึ้นมา ถึงข้ามเต็นกันมาเบิ่งเห็ดกอใหญ่คือเก่ากันนะครับห่มใหญ่ห่ม ยอดนิยม
พอแล้ว
พอแล้วนึงนึง
พอแล้ว
นะครับ นะครับตื่มกันไป เอา
โอ้ย
เห็ดเพิงดำหรือว่าเพิงทาน บอกอีกทีหนึ่งนะครับรสชาติคือกึ๋นไก่นี่นะหนึ่ง
พุ่นน่ะ
บ่เป็นรสชาตินะครับรสสัมผัสเพิ่น รสชาติก็คือบ่ขมบ่เฟือนนะครับ
เอาจังได้แล้วตึได้อยู่อู้ได้อยู่
ดอกใหญ่ขึ้น
โอ้ย
มันเป็นหนังปลานะครับ
โอ้ย พุ่นน่ะ ขากเทดอกนี่
นี่นะครับ โอ้
อืมเห็ดปวกฟ้านจ้า
อยู่ข้างเห็ดผึ่งดำอีกแล้วครับ
น่ะ ฮะ อุ้ยวินนี่แม่ขาก็ตุปุแต่พุ่น
อีกหนึ่ง ตะปุตะปิอยู่พี่นะครับ
ผมตะยานแต่ นี่เดี๋ยวจูมเพิ่นแม่นบ่นี่ นี่ ขา ตัวนี้ว่าได้วิน
มักฝนคือกันนั่นหนึ่งเนาะ
พี่ มี นี่
ออกบ่พร้อมกันเฮ็ดปีนี้นะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
บางพ่วนก็ออกก่อนบางพ่วนก็ออกสาเนี่ยนี่แหละครับ ตัวนี้ได้บ้าง
ตัวนี้ก็ปวกเด้อนี่ ทางปวกดอกเดียวตัวนี้
ปวกมียา
ไปเอาให้เปิ่งไข่ไอ้วินบาดนี่
นะครับ
ไม่ได้มีดอกเดียวได้ไอ้วิน
นี่จะดอกนี่
อันดีนั่นหมู่เพิ่นนั่นดี
เออ
นี่ดิ นี่
หมุนหลอบเลย
อีก
ตูมครับ ติดไว้ในหนึ่งหนึ่งดอกหน่อย นะครับผึ่งไข่
เข้าไปอีกวิน
อันนี้เห็ดผึ้งเขานะครับแบบอยู่ป่ามันเมฆนั่นหนึ่ง
จ้ะ
บ้านนี้ครับผึ้งไข่อีกนะครับ
โอ้ย
อย่างนี้
สวยๆเลย
โอ้ยนะครับ
กอใหญ่จ้ะ
จักดอกอยู่นี่
สี่ดอกไอ้วินนี่ไปจูมเพิ่นอีกเลย
อ่ะเก็บไปเลย
ฮะ คันว่าเก็บไปเลยไปไปสาวเอาเกลือมัน ไปกับจ้าน้ำกันเด้อ
นี่ยังละคือออกดอก
ไม่เฮ็ดข้าวเหมาอยู่แต่พี่
เพิ่งทานเพิ่งทำนะครับ
โอ้ย
นี่ยังละหนึ่งหนึ่งพุ่น
คักบ่โอ้ยเสียดายเด้ตัวนี้เป็น
พุ่นนะครับ
เนวิน
เห็ดก่อแดงใหญ่
แม่ม
นี่ยังละเป็นเสือว่าจะนั้น
ตัวนี้สั่นดีเลยเด้นี่เห็น
พี่นะครับยายมาพี่
ไป
พุ่น
ดอกหนาขาเน่นจ้า
หมองนี้เพิ่นเป็นหมอง
โอ้ย
โล่งๆนะครับนี่เพิ่นเลยน้ำกระเด็นขึ้น
แล้วพี่อีก
นี่ดอกหน่อยเพิ่นนี่น้องนึงนี่
เดี๋ยวใส่กระตาก่อนเด้อ ตัวนี้ได้อยู่ด้วยนี่ น้องนึงทดสอบเลย
จะเห็ดไปอย่างปนนะครับ
ทำไมอีก ตัวนั้นได้บ่น่ะ
ตัวนี้ดิ ดอกใหญ่ก็ปล่อยไว้น้องนึง
เอาดอกนี้เลยเนาะ
นี่
ตัวนั้นเป็นเสือเด้
ดอกใหญ่แมงเพิ่นกิน ให้เพิ่นใหญ่มากินผีบ้าง
จ้ะ
เห็ดกอแล้วก็
ผึ้งดำจ้า จนจิบ่ฮู้ว่าดอกเห็ดได้วินขี้ดินพงใส่
ทำเฮียนบ่
เมียนจ้ะ โอ้ย
คือหมดลายเลยน้องนึง
โอ้ยเป็นเสือเฉพาะเพิ่นหลาย
<laughs> ดอกใหญ่เป็นนะครับดอกนี้จังใดน้องนึง
โอ้ยนั่น
ดอกบางหันหมดจอตัวนี้
นี่ดอกนี้ได้ได้บ่ไอ้วิน
งามดีอยู่ดี
ตูดมาอีกจังน้อยนึง โอ้ โอ้ตัวนี้บ่ได้นี่ พุ่นได้พุ่น พุ่นก็ได้อยู่พุ่นก็ได้
ย่างมา <laughs>
หลายได้อยู่
ต่อเนื่องมาเลยนะครับดอกนี้
ตัวนั้นย่างบ่ได้เด้ เฮ้ยทั้งพุ่นอีกพุ่น
นี่น้องนึงบ่เห็นว่าหันแม่นบ่
พูดไปตัว ไม่เห็นอีหลี ทั้งพี่จังเห็นนี่เห็นตัวนี้บ่เห็นจังได๋ขาวขลอนอยู่
นี่ดิ เป็นสีเทานะครับ ตัวนี้ก็แดงใหญ่ครับ เพิ่นสิมาเกิดน้ำกันกับเผิงดำเนาะน้องหนึ่ง
จ้ะ
เผิงดำเผิงไข่ครับกับเผิงขาลายเนาะ
แม่น
เวลาหุ่มหาไปเบิ่งอีกทางในในเพิ่น
เห็ดตะไคร้จ้ะ
เอานะครับออกมาหอดปลาทางออกปลามันแล้วนะครับ ทางหัวสำนักสงฆ์น้องจองห้องให้เพราะว่ามันนี้อ้อม เขาทางนี้ก็อ้อมเขาปลาน้องแปลกนะครับแล้วก็ ขืนข้ามเต็นงูออกมาทางปลานุ่นทองพี่นะครับ ประคับบันสิผ้าเขาเปียวน้ำใหม่อยู่ในบ้านนะครับ อยู่ทางเขาบ้านนี่แหละนะครับอยู่ ไอ้สา หรือว่าบ่อชุมชนนี่นะครับของหมู่บ้านนะครับ ไม่หวกไม่ลวกจะเป็นยังไงไปลุ้นกันเบื้องนะครับ ปะครับ อ่ะนะครับเดินทางมาแป๊บเดียวก็หอดเลย
หมูงามเลยวิน
ก็หน่อไม้ไผ่ลวกนะครับ
พี่หลายหน่อยตัวนี้
มาเอาสุดบางเหมือนฝนห่ำเนาะน้องหนึ่งเนาะ
เมียนจ้ะ
อ่ะจัดการเลยน้องหนึ่ง เอามีดใหญ่นำบ่
โอ้ยบ่ต้องใส่มีดเด้อโอ้ยเบิ่งแน่นอนหน่อยเพิ่นได้วินเนี่ย พี่
นะครับ
ดิ
ออกหลายเด้แต่ว่าออกช่วงเดียวนะครับช่วงฝนแนวนี้แล้วน้องหนึ่งเนาะ
เมียนจ้ะ
นี่เลยนี่ กรอบดีขนาดนี้มีพี่น้องกันมาคือว่าใส่มีดคือหมู่บ้านเพิ่นมา
โอ้ หมดโอ้ยเมื่อวานนี้เนาะอันนี้บ่ได้ใส่เด้อเนาะเพราะว่า
มาโจทย์ธรรมดานั่นก็ฮักเอาแล้วครับ
เมียนจ้ะ
นะครับกรอบ
หลายตัวนี้ไอ้วิน
หอม หอมนำเลยครับ
อุ้ยแสบเด้อจ้ะนี่ แต่ว่าลังบะไอ้ชัยภูมิบ่ไอ้วินพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มา
แม่นจะคลิปก่อน
เป็นผู้เลยได้เพิ่นว่า
จะคลิปก่อนไว้ฟังอยู่นะครับ
ทั้งพุ่นอีก
นี่นี่
เพิ่นเด่นดิ
นี่
เพิ่นว่ามีเป็นภูเขาเลย
จะเป็นหามไว้คือผมมาแล้วนะครับ
แต่ว่าทางนี้ผัด ทางนี้ผัดปลูกน้อยวินเนาะจังมีเนาะ
รอบกอบังครับ หลายๆคือกับแก่คือผมมาแล้วครับ
ว้าย
เปลือกเพิ่นเนาะ
อู้ทางในเอาบ่ได้น้อยวินเนาะนี่ดิ พุ่นเด้ทางหน้าพุ่นอีก พุ่น
คันกินบ่ทันเพิ่นหรือว่าเอาบ่ทันเพิ่นก็สิขึ้น ขึ้นเป็นลำเนาะครับ คือรอบมารอบแรกๆเลยเนาะน้องหนึ่ง่
แม นจ้ะ
ท่านที่ได้เบิ่งอยู่นั่นก็เป็นขึ้นลำสูงแล้วนะครับ
อุ้ยโกเดียว
นี่นะครับ อาจสิมีหลีอีกอยู่เด้ไปอีกมีหลายกอยนะครับเนาะ
จ้ะ มีอีกนี่ เอาโอ้ยเพิ่นอยู่ไหนแหงไอ้วินเอานี่ดิ
ใช่
ตัวนี้ได้บ่นี่ อือหือได้อยู่
อ่อนๆกรอบๆเลย
เฮ้ย
อีกนะครับ
เอาทางผีได้วิน
แหมเห็นบ่เนาะหนึ่งหนึ่งเบอร์
นี่ดิ
เปิดนะครับ เบิ่งอีกกอนอีก ธรรมดากอนี่ละลาย
โอ้ยก่อนนี่เก่าคือหลายเด้
หน่อหน่อยเพิ่นหนึ่งหนึ่ง
นอน้อยเพิ่น
เห็นบ่
อ้าวตัวนี้เป็นอีหยังนี่เพิ่นหักเลยนี่
โอ้ถือฟันไผแล้วมาฟันไว้
ฟันเป็นหยังน้อ
นะครับ
พี่ไอ้วินพี่
อันหนึ่งหนึ่ง ถอยหลังเลยวะ
ถอยหลังแล้วเนาะ
ตกสาหลวงเนี่ย
บ่บ่ปานนั้น นี่อีกนี่ นี่ใกล้ๆนี่ เพิ่นสิพางโตแน่อยู่ได น่ะ
นะครับหน่อไม้รวก สดๆจากธรรมชาติ
ทางพี่ก็มีเลย
ยังไงตรงนี้
พี่พี่ห้องนึงพี่พี่ ตัวนี้มาคักเลย
รสชาติแตกต่างกันบางหนึ่งกับหน่อโจด
เคยขายอยู่แต่ว่าตัวนี้อ่อนกว่าอยู่
ตัวนี้สีอ่อนบ่ เหนียวแห้งคือ หน่อโจดเนาะน้องนึงเนาะ นะครับบรรยากาศ ในบรรยากาศพร้อมด้วยความแซ่บของหน่อไม้หวกพร้อมนะครับ เนี่ยหายังคือซองคักสนังนึง
บ่แม่นไปนอนหนึ่ง
อ่ะเรือเป็นกระยาว
ไปเบิ่งกอหน่อยเนี่ยวิ่งอีกกอหนึ่ง
เนี่ยละ จะได้ยาวก็กินบ่ทันนะครับ
ปล่อยเพิ่นเป็นเลี้ยงลำเนาะ
ปล่อยเป็นลำไปแนวนี้ก็จังมาลำเพิ่นไปใส่งานนะครับบัด ก็นี่เป็นแนวนึง
ทั้งฝุ่นในวิน
มีอยู่แม่นบ่
ทางนี้มาซองทางนี้เพิ่นบ่มีเพิ่นบ่มีทางฝุ่น
นะครับ หน่อไม้ลวกคือเก่า
ไม่หลวกคือเก่า
<laughs> ผุนนะครับถ้าตัวใดกินบ่ทันมันก็สิขึ้นเป็นแนวนั้นนะครับเนี่ย ตัวใดอยู่ในกลางกอ นี่แหละครับลำเพิ่นสีตรง ดีแล้วก็เหนียวดีนะครับ นิยมมาไปเฮ็ดไม้กวาดหรือว่า ด้ามไม้กวาดนะครับผมหรือว่าไปเฮ็ด ใส่งานทั่วไปนะครับด้ามขั้นเบ็ดเป็นนั่น เฮ็ดหลายอย่างเฮ็ดเป็นเหล้าตากสะพงสะพาก็ได้นะครับพุ่นนะ ข้านลำเพิ่นตรงดีนะครับ อ่ะแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอา เอฟ ซีทุกท่านนะครับ สำหรับการเข้าป่าหาเก็บเห็ดป่าแล้วก็แวะมาเอาหน่อไม้ลวกในมื้อนี้นะครับผม มื้อนี้ก็ตรงกับ วันพฤหัสบดีที่สิบห้ากันยายนนะครับผม เข้าป่าน้องจองของให้แล้วก็ออกมานี่แหละครับมาสาหลวงนี่นะครับมาหาเบิ่ง หน่อไม้ไผ่ลวกนี่ก็สิได้สิมานส่ำใดนะครับ ไปเบิ่งไปลุ้นกับน้องหนึ่งกันเลยนะครับผมผู้น้องหนึ่งก็ไปถ่าอยู่ทางออกพุ่นนะครับ นะครับน้องหนึ่งก็มานั่งถ่าอยู่ข้างกอไผ่พี่นะครับ ข้างกอไผ่หลวกข้างนี้เป็นไงน้องหนึ่งมื้อนี้
วันนี้เอาเห็ดระโงกขึ้นมาให้เบิ่งเลยเด้อจ้ะเห็ดระโงกได้หลายเติบอยู่เนาะจ้ะเป็นเห็ดระโงกเหลืองจ้ะส่วนมากระโงกขาวนั่นเป็นบานจ้ะ
แล้วก็มีเห็ดก่อแดงใหญ่น้ำนะครับ เข้ามาแรกๆก็ ก่อแดงใหญ่ก็นะครับ เข้ามาปลาน้องจองของไห้น้องหนึ่งเนาะ
เห็ดกอเห็ดระโงกเนาะ
แม่นนะครับก็เป็นเห็ด
เห็ดผึ่งดำจ้ะเห็ดปวกฟ้านเห็ดผึ่งไข่
แม่นนะครับก็มีเห็ดแดงหนาแดงหยังนำอยู่เนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
เห็ดตะไคร้ได้ดอกเดียวเนาะมื้อนี้ <laughs> บ่ทันเพิ่นนะครับเห็ดตะไคร้ก็ได้เนาะเพราะว่าเพิ่นก็ไปหาหลายคือกันเนาะช่วงนี้
จุ่มเดียวถดโปดเลย ก็เห็นหอยโหลดหลายอยู่เนาะ
แม่นนะครับนี่
ก็พาพี่น้องเขามาเอาหน่อไม้จ้ะหน่อไม้เฮาก็ได้ตาได้ตุ่มใหญ่อยู่เนาะ
นี่นะครับลักษณะหน่อไม้ลวกเพิ่นนะครับ หน่อลวกหรือว่าบ้านเฮาเอิ้นหน่อหวกนะครับ ก็สิออกยามเดียวคือยามฝนนี่แหล้วน้องนึงเนาะ
แม่นจะยามแดงก็บ่มีหยังเลยเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นก็สิใส่เอาลำมายังเป็นใส่ประโยชน์นะครับคือทางหลังน้องนึงคือผมเว้านะครับผมเนาะ
เอาแล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งกับไอวินก็พาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดป่าน้องจองเนาะจ้ะกับมันสุดยอดอยู่เนาะจ้ะเต็มกระตาใหญ่เฮาเลยเนาะจ้ะเนาะแล้วก็พาพี่น้องมาเอาหน่อไม้ฮวกเนาะจ้ะก็ได้กระตาหน่อยนึงอยู่จ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถึงใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอวินด้วยจ้าเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอวินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า พบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมสำหรับการเข้าป่าหาเก็บเห็ดป่าแล้วก็มาหาเอาหน่อไม้ลวกนะครับ ไม้ไผ่ลวกหรือว่าหน่อหวกบ้านเฮานี่แหละนะครับผม อยู่ในนี่นะครับน้ำสาน้ำ ป่าสาหลวงนี่แหละนะครับฟังสาประจำหมู่บ้านหรือว่าสาชุมชนนี่แหละนะครับผม มันนี้ก็ผ่านไปได้ดีนะครับแถมก็ยังมีความหมานสุดยอดอยู่นะครับ เห็ดในช่วงเห็ดไหวก็ได้เต็มกระตาเลยนะครับเป็นเห็ดขึ้นหนึ่งบอกไป หน่อไม้ก็ได้แกงบักใหญ่นึงนะครับผม ก่อนจากกรรมนี้นะครับขอขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่าน ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ร่วมแนะนำติชมให้กำลังใจเข้ามาในรายการ ผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบคอมเมนต์สาประท่านใจ กราบขออภัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านไว้นำ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก่อนจากกัน ผมก็สิขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านที่เขามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมาน อย่ามีโรคภัยร้ายใดๆมากำกาย สุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับ